กูอยากโดนสไนเว้ยเนี่ย
ตาย
ใกล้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 
สองคนก็ทำอะไรพีจีห้อยสวยแท้
เหลือสักหกวิ
No peeking.
Ten seconds left.
เอาเพื่อนแฟนแฟนแฟน
เฮ้ยตีใครอ่ะ
เฮ้ยไป
Defenders win.
เอาเพื่อนทำอะไรอ่ะเอาเพื่อน
แค่จะยิงไปหน่อย
ยบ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 กูเอง
Op four eliminated.
ด้านขวา
Op four left.
ตัวท้ายอยู่ใต้ไซส์อ่ะ
หิวดิเฮ้ย
เร็วเร็ว
อะไรจะคิว
And defenses.
เราต้องรอเวลาก่อนนะถึงจะบุกได้ เนี่ยมึงออกไปลองลองแค่อยู่สามวิดิ
This area. Turn back.
มันจะเป็นไรวะ
ไม่รู้
ไอ้เหี้ยอะไรผ่านหน้าว่าก้อน
เซนรถเซน
เออ
เฮ้ย
ของใส่คนอื่นเขาปามั่วซั่วผมเลยแค้นแค้นมาก
กระเด็นโดนตัวเอง
โอ้ยขึ้นไม่ได้ไปมาแล้วคุณแจ็ค
ยอดเลย
โอ้ผมว่าไม่น่าดีแล้วอ่ะ
จริง
เอ้าเราเคยว่ายังรอดวะ
โอ้โหแข็งจังวะรถรางนี่มันแข็งจังวะ
โอ้ตอนนี้ผมว่าไม่น่าแล้วอ่ะลาก่อนคุณแจ็ค
ไม่นะคุณปอ
ตรงนี้วะ
นี่เอ้ยนี่
ดิกิตี้
โอ้ยเก็บหมดเลย
ไอ้กูเต้นอยู่บ้านละแมน
ก็แย่แล้วเฮ้ยตกใจหมดเฮ้ยเหี้ย
นี่อะไรอ่ะ กูอยากได้เลย
เข้ามาเลยทำไม
ว้า
ขึ้นมาขึ้นมา
ห่วงยางห่วงยาง
โอ้โอ้จมจมหนึ่งสอง ได้เออ
What the fuck
ขึ้นมาได้ไหมอ่ะ
กูยังรอด อ้าวมึงก็มากูตกเหรอทำไมอีกอะ
แม่งก็เชื่อเลย
ไปรอบ
ทิพลวง
เฮ้ยลบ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 
มันตายเหรอ
เนี่ยสงสัยมากเลย
อ๋อโอเคเกมเฮียนี่กูไม่เสี่ยง โอ้โห
ผมผมจมผมจมผมกำลังจม
โอ้ยอยู่นิ่งๆก็อยู่นิ่งๆก็อยู่ มันดุกดิกดุกดิกอ่ะเอมผมก็ไม่ดี
อ๋ออ๋อ
จะมาส่วนไหนเกลียดว่ากูโดนทับตายอ่ะ
วงแตก เอา สบทาง
ทำอะไรได้
มันเนี้ย มัน
แมน
กลับว้า คุณผีตามผีตามคุณแจ็ค
เดี๋ยวเชลลองเอาอวตารไอ้เจ้าหมาน้อย
ผีไหนเนี่ย
มันมาไล่ผมแทนละ
แล้วทำไมท่าเมื่อกี้มันออกท่าแล้วไม่โคตรพิสดารเลย
ไม่รู้อ่ะ
เฮ้ย